ลงใหม่เลยค่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> ทำไมมันเป็นแบบเมื่อกี้ ดูนะคะ ชุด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  Go live 3 2 1ว้า
โอ้
ไฟร่วง ทำไมหนูเป็น host อะนะคะ
เป็นไงสวัสดีครับ
มัน
Star Good Car รถมือสองนะครับ รถสวยคัดคุณภาพพร้อมการรับประกันสภาพทั้งก่อนและหลังขายนะฮะ
อืม
มาพบกับ FC แล้วนะครับ วันนี้
อืม
วันศุกร์ที่ 4 เมษายนนะครับ
อ่า
ปี 2568บันทึกกันไว้หน่อย
อือหือค่ะ
จะได้รู้ว่า สมองยังดีอยู่สมองยังดีอยู่
ไลฟ์จริงๆ ไม่รู้ว่าอันนี้ไลฟ์จริงๆไม่ใช่วิดีโอ
อ้าวรับจริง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 
<laughs>
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ AI นะครับ ไม่ใช่ AI
อืม
โอเค เราไลฟ์กันสดๆวันนี้นะครับกับ รถสวยๆนะครับ ที่รอพร้อมให้บริการกับ FC ของ Star Good Car ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เน้น รถสวยรับประกันสภาพทั้งก่อนและหลังขายครับ
อ้าวใครเข้ามาแล้วฝากคอจอคอใจให้ด้วยนะคะฝากคอจอคอใจให้ด้วยนะอ่ะเคาะกันเองด้วยเคาะกันเอง อ่ะ
ดูสิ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 
ฝาก MC เข้าเลยค่ะฝาก MC เข้ามาคอจอคอใจฝากชงฝากแชร์ด้วยนะคะ
ถึงไหนกันแล้วถึงไหนกันแล้ว
อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากคอจอคอใจด้วยนะ อ้าวใครเข้ามาแล้วอยากดูรถอะไรพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ
ครับผม
อ่า ฝากแชร์ด้วยค่ะเพิ่งขึ้นไลฟ์มาเลยนะใครอยากหารถสวยดีๆรีบเข้ามาด่วนๆเลยนะจ๊ะรีบเข้ามาด่วนๆเลยนะจ๊ะ ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ
นึกถึงรถสวยนึกถึง Star Good Car รถมือสองครับ
อืม
นะครับ ตอนนี้วันนี้ดูโล่งๆไปนิดนึงเพราะว่าเนี่ยรถออกไปอีกแล้วนะจ๊ะรถออกไปอีกแล้วนี้ลูกค้ามาจาก
อ่า
ปราจีนบุรีเนาะที่บอกรับ
อ่า ใช่
HRV ไปแล้วนะครับแต่ว่าเรายังมี
ใช่
HRV คันหนึ่งนะ
อืม
ปี 2019 ตัว RS ไว้รอบริการ FC เรานะครับ
ใช่ค่ะ อือหือ มีใครอยากได้ HRV ไหมคะมีใครอยากได้ HRV ไหมใครอยากได้ HRV พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะ
แล้วก็วันนี้มีมาใหม่อีก
อืม
2 คันก็จะเป็นตัวCRV นะครับ CRV ตัวท็อปสุดเลยปี
อืม ค่ะ
18 นะฮะ
อืม
เป็นตัว 2.4 EL
อือหือ
เครื่องเบนซิน
อืม
7 ที่นั่งเหมือนกัน แล้วก็มีตัวIsuzu
อ่า
นะครับ Isuzu Mu X นะครับ ปี 2015 นะฮะ ตัวท็อปสุดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับ ตัว DDIDA
อืม
นะ เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับใครกำลังหารถท่องเที่ยวผมว่าตอบโจทย์เลยตอบโจทย์เลยตอนนี้รถ PPV
อืม อ่า ใครจะไปสงกรานต์
ใช่
เร็วๆนี้รีบหารถด่วนๆเลย
เร็ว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 นะมีให้เลือกนะครับทั้ง
ใช่
สายของ Isuzu ก็จะมี Mu X ให้เลือกอยู่3คัน
อืม
นะครับแล้วก็จะมีตัว Pajero Sport นะฮะ Mitsubishi ส่งประกวดอีก 3 คัน
อือหือ อืม
นะครับแล้วก็จะมีพวกกลุ่ม SUV สาย เก๋งนะ อย่าง Mazda CX-5 นะฮะ
อืม
ก็มีให้เลือกอีก 3 คัน
อือหือ
นะฮะ
อ้าวใครอยากดูรถอะไรกันบ้างพิมพ์มา
แล้วก็ ใช่ แล้วก็มีพวก เขาเรียกอะไรฮะCX-3 ก็มี
อ่า
CX-3 ก็มีนะฮะ อย่าง ตัวอะไรอีกอะ รถตู้ฮุนไดก็มีนะรถตู้ฮุนไดก็มีนะครับ
อืมฮุนไดแต่ง VIP เลย
มีให้เลือกเยอะแยะเลยใครอยาก
อืม
ชมรถคันไหนอยากให้เราเร็วรีวิวรถคันไหนก็แจ้งกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดู
ใช่ค่ะ อืม
นู่นเพิ่งเข้ามานู้น CX5 นะครับปี 2019 หนุ่มขาวๆนู่น
อืมนู่นนะ
5582นู่นนะ
นู่นมี CX5 อยู่
ตัวท็อปสุดเลยนะได้ลำโพง Bose ด้วย
ได้ลำโพงโบสด้วย
เป็นตัว 2.0 SP ครับปี 2019
ใช่ค่ะ
จำๆเลยจำๆเลย
อือหือ
นะฮะ
อ้าวใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะ
อ๋อ มีเข้ามาใหม่อีกคันนึงนะ ใครกำลังหาตัว
Accord
Accord Gen 9 Hybrid Tech นะครับตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะตัวนี้นะครับ
อืม Honda Toyota มีหมด
ที่เคย ไลฟ์กันไปนั้นออกไปแล้วนะครับไปอยู่
อืม
ลพบุรีแล้วคันหนึ่งแล้วก็ลูกค้ามารับไปแล้วอีกคันหนึ่งอันนี้เข้าใหม่เลยนะครับ
อือหือ อ่ะ
ใครสนใจทักกันเข้ามาว่าอยากดูรถอะไรเดี๋ยวพาดูกันนะครับ
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจให้ด้วยนะฝากขอจอขอใจให้ด้วยนะคะอยากดูรถอะไรพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ ถ้าเป็น
อ่า
รถเก๋งไซส์กลางนะฮะก็จะมี Mazda 3 ให้เลือกนะปี 2018 ตัวเบาะไฟฟ้านะฮะ
อืม
มี Civic FC ปี 2019 ตัว Minor Change มี Lane Watch ด้วย
อืม
นะแล้วก็ยังมีตัว FE ให้เลือกอีก 2 คันนะฮะเป็นตัว EL นะครับปี 2022 มีสี Silver กับสีตัว Machine Grey นะฮะ
อือหือ
เป็น metallic สวยๆเลย
อืม
นะครับ
ใครเข้ามาแล้วอยากดูรถอะไรแจ้งเรามาได้เลยนะคะ
ได้ อ๋อมาด้า2มีเข้าใหม่ราคาเบาๆอีกคันหนึ่งปี
อ่า ใช่
2019 นี่ จอดอยู่นี่เลย
สีขาว
ใช่สีขาวครับ
นี่นะคะนี่นะคะ อ้าวใครสายหา Mazda 2
นี่คันนี้เลย นี่เลย
รีบด่วน
นี่ นี่เลยนี่เลยนี่เลย
แจ้งเข้ามาได้เลยใครอยากดู
นี่แบบ
Mazda 2
มาแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะนะครับมีสกงสเกิร์ตอะไรมามีนิดๆหน่อยๆตัวนี้ ราคาอยู่แค่ 348,000 บาทใช่
คันนี้ 348,000 บาทเท่านั้นนะ
ต้อง
Mazda 2 นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะจ๊ะ
High Connect High Connect
คันนี้ยังไม่ได้ลงโซเชียลเลยนะใครอยากได้คันนี้รีบด่วน
1.3 ยัง
รีบแจ้งเข้ามานะ คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะ Mazda 2 มีใครสนใจไหมราคาเบาๆเท่านั้นคันนี้
เข้ามา ขาว
348,000 บาทเนาะคันนี้ 348,000 บาท
ถูกต้อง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 
ฟรีดาวน์ได้เลยนะ
9
ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
เอ๊ะ 19หรือ20น่าจะ20ใช่มั้ง นะครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเนาะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเป็น Skyactiv G
นี่นะ ใครอยากได้ Mazda 2 รีบด่วน รถสวยราคาเบาๆ 348,000 บาท
เบาๆเบาๆเบาๆ 300,000 กว่าบาท
คันนี้ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ใช่
6,000 6 ใบเทา 6 ใบเทาเป็นเจ้าของได้แล้วนะ
ใช่
Mazda 2 นะคะ
ถูกต้อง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 
อ่ะ อยากดูรถอะไรพิมพ์กันเข้ามาเลย หรือว่าจะรถใหญ่ๆ อย่าง Mercedes-Benz เราก็มีนะนี่
เนี่ยนี่นะตัว E-Coupe นะฮะ ราคาเบาๆแค่700,000 กว่าบาทนะฮะออ่กห้างตั้ง
ใช
1.5 ล้าน
ออกห้างต้อง 5 ล้าน ตอนนี้ 700,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ ตัวนี้
อย่างที่บอกที่ Star Good Car ราคาน่ารักสุดๆนะ
ใช่ ตัวนี้สายคนชอบ Accord นะตัวนี้ได้ Gen 10 นะฮะปี
Accord Gen 10
2019 ใช่ตัว 1.5 Turbo EL ตัวนี้ก็อยู่แค่ 788,000 บาท ครับ
หรือขางๆสายโตโยต้าบ้างอ่ะ
รถให้ญ่ ใช่รถใหญ่สายเขาเรียก สายผู้บริหารสายผู้นำก็อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น Toyota Camry Toyota Camry ปี 2017 นะฮะเป็นตัว Minor Change สุดท้าย 2.0G D4S ได้ภายในเป็น backlight ดำกับเบาะออกสีส้มอิฐ
ใช่
เท่ๆนะครับตัวนี้ราคาแบบยวนยวน
ใช่ คันนี้ออกห้าง
เย้าเรียกอะไรเล้าใจเล้าใจ
1.3 ล้าน
ใช่ออก5 ล้าน 3ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 498,000 บาท
498,000 บาทเท่านั้นนะ
ใช่
Toyota Camry นะ
ใช
ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่
่
9 ใบเทาเท่านั้นนะคะทุก คนนะ
bye bye เลย bye bye เลย
ใช่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ
ใช
ใคร่สนใจอยากหารถดีๆ
หรือ
ฟรีดาวน์รีบมาด่วนๆเลยนะคะ
อย่างตัวนี้ถ้าตัวนี้นะครับ Civic FC นะครับยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ปี 2019 ได้ Lane Watch แล้วนะครับได้ Max Hyper แล้วนะฮะเป็นตัว 1.8 EL นะครับเบาะไฟฟ้า ตัวนี้สี silver คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 568,000 บาท
คันนี้ 568,000 บาทนะ
ใช่
Honda Civic FC นะคะ
ฮะ
ตัว EL ด้วยได้เบาะไฟฟ้าได้
ใช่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 
Apple CarPlay
แล้วก็ได้ตัว Lane Watch
ใช่ได้ Honda Lane Watch ด้วยนะ คันนี้นะคะ
ที่กระจกมองข้างซ้ายนะ
ใครสนใจ
นะครับ
Honda Civic สาย Civic ห้ามพลาด่นะจ๊ะ
ใช อ้าวถัดมาตัวนี้นะครับคู่กันเลยนะครับ
568,000 บาท
Civic FE ปี 2022 นะครับ ไมล์หลักหมื่นกันทั้งคู่เลย
อืม
นะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 Turbo EL นะครับ
อ่า
สองตัวนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 718,000 บาทเท่านั้นเองครับ ไมล์หลักหมื่น
718,000 บาทนะ Honda Civic FE นะคะปี
ใช่ มี ให้เลือก 2ตัว
2022 ไม่หลักหมื่นเท่านั้น
มีเลือก 2 ตัวเลยนะ
มีสองสีให้เลือกนะจ๊ะอยากได้สีไหนบอกมา
ไมล์ 50,000 70,000 ประมาณนี้
อืม
นะครับ สบายสบาย
อืม
ถัดมาลงมาเป็นสาย eco car รถเขาเรียกรถ ขับใช้ในเมืองคล่องๆตัวแต่ออกต่างจังหวัดนี่สมรรถนะไม่ได้ย่อหย่อนเลยนะ ยิ่งโดยเฉพาะ
อือหือ
พวก Mazda อันนี้ Mazda ที่ผมบอกตัวนี้ เปลี่ยนโฉมแล้ว นะครับ ได้โฉมใหม่นะ ตัวนี้ปี
อืม
2021 นะฮะ
อือหือ
1.3S นะครับ
อืม
ได้เบาะหนัง ลูกค้าทำมาให้เรียบร้อย ตัวนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่
ใช่
378,000 บาท
378,000 บาทนะ Mazda 2
ถูกต้อง
โอ้ยใครได้ไปคุ้มมากนะ 378 เท่านั้น 378,000 ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ6ใบเทา6-7 ใบเทาประมาณนี้ใครสนใจรีบทักมาด่วนๆเลยนะคะใครอยากดูรถอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
สวยมากสวยมาก ถูกต้องถูกต้อง ได้ตัวหน้าใหม่นะ ได้ตัวหน้าใหม่นะ ชุดแต่งมาพร้อมเลยนะฮะ
อืม อืม
อ้าว แล้วก็ขยับมาเป็นคันนี้ คันนี้นี่น้องน้อยนะครับ แต่ว่าออปชั่นเต็มนะฮะ
โอ้เต็มมาก
เป็นปี 2019 นิสสันโนตนะครับ นิสสันส่งประกวดนะฮะตัวนี้นิสสันโนตปี
ๆอืม
2020 สิ ไม่ใช่ 19 ตัวนี้ปี 2020 เป็นตัว
ใช่ ตัวนี้ปี 2020 เลย
1.2V นะ ตัวนี้ได้
VL ป่ะคะ VL
VL ขอโทษ
ใช่ อืม
1.2 VL ได้กล้องรอบ
ใช่ อืม
นะครับ ได้กล้องรอบคันนะฮะ
ใช่ ตัวท็อปสุดเลย
360 องศาเลยนะ
อืม
รถวิ่งแค่
อ่ะ
40,000 โล เป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 300,000 กับอีก 8,000 บาทครับ
308,000 บาทคันนี้
ใช่
ใครสนใจนะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่ 5 ใบเทาเท่านั้น 5ใบเทาอืม
พร้อมพร้อมพร้อมเล่มพร้อมจัดไฟแนนซ์มีบริการเขาเรียกอะไรนะฮะไฟแนนซ์ชั้นนำทุกบริษัทเลยนะครับ
ใช
เดี๋ยว่เราดูแลให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่อืม
จากไฟแนนซ์เลยนะ
ใช่ใครอยากจัดไฟแนนซ์ได้เลยไม่ต้องห่วงบริการครบวงจรนะคะ
อ้าว ถูกต้อง
one stop service เท่านั้นเลย
แน่นอน แน่นอนเอาง่ายๆว่าเราดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวครับ
อืม
อะไรที่เป็นประโยชน์ของคุณเราจัดหามาให้
ใช่ ใช่
นะครับ
อ่ะ
อ้าวต่อมาไล่มาเป็นคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SUV นะฮะ
อืม
ขนาดเรียกพอดีพอดีเขาเรียกถ้าเป็น
ใช่
อาหารเรียกพอดีคำ
อ่า
นะฮะตัวนี้เป็นตัว CX-3 ปี 2021 ตัว Minor Change นะ
อ่า ใช่
ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.0 Base Plus
อืม
ตัวนี้นะครับ เมื่อ Minor Change แล้วนะครับ ของตกแต่ง detail พวกกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนี่เป็น piano black หมดเลย นะครับ เนี่ยตัวนี้สวยๆเลยปี 2021เบสครับ
Mazda CX-3 นะจ๊ะ ใครสนใจไหมคันนี้
ถามว่าจะเป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้ราคาอยู่แค่ 498,000 บาทครับ รถไม่หลักหมื่น
สี่ 498,000 บาทนะคันนี้ใครส่นใจนะคะฟรีดาวน์ได้เลยเหมือนเดิมนะ
ใช ใช่
คันนี้ตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ9ใบเทาเนาะ
ต้อง ใช่รถวิ่ง 70,000โล
9ใบเทาเท่านั้น9ใบเทาเป็นเจ้าของได้แล้ว
รถวิ่ง
ใครสนใจแจ้งมาได้เลยนะจ๊ะใครอยากให้รีวิวคันไหน
ถูกต้องถูกต้อง
ใครดูอยู่อยากให้รีวิวคันไหนเต็มๆแจ้งเรามาได้เลยนะ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวไล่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 ไปเรื่อยๆก่อนนะ
ใช่ หรือใครอยากดูคันไหนเป็นพิเศษ มีสเปคในใจเป็นตัวไหนพิมพ์ มาได้เลยนะคะ
นะครับโอเคคันต่อมาอันนี้นะครับ ยอดนิยมนะครับสำหรับรถ SUV ขนาดกลางเลยนะ ตัวนี้ที่เมื่อกี้คุยให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็น HRV นะครับ ปี 2019
ใช่ คันนี้ได้ตัวท็อปสุดเลยนะทุกคน
ต้องเป็น minor change แล้วด้วย minor change แล้วด้วยนะครับ
Honda HRV นะ
ได้ไฟเฉียวๆอย่างนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นเขาเรียก สีรมดำนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ได้ซันรูฟ เบาะไฟฟ้า LaneWatch
ใช
นะครับมาครบหมดเลย
่ ใช่ ตัวท็อปสุดจัดเต็มมาก
จริงๆเนี่ยเขาเรียกตัวคิ้วตกแต่งเป็น piano black ทั้งคันนะฮะแล้วก็ตัวแม็กก็จะเป็นแม็ก5ก้านใบพัดแบบนี้นะครับ
ใช่
ตัวรถพร้อมใช้งานไม่แค่หลักหมื่น ราคาที่คุณสามารถที่จะจับจองน้องเอาไปได้เลยนะครับ ราคาอยู่แค่ 598,000 บาทครับ
คันนี้ 598,000 บาทเท่านั้น
ใช่
Honda HRV นะ
ออปชั่นสูงสุดนะครับได้ซันรูฟ
ใครสนใจรีบด่วนเลยนะ คันนี้ตกผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยนะ
ต้อง
ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 11 ใบเทาเป็นเจ้าของได้แล้ว 11 ใบเทาเป็นเจ้าของได้แล้วนะคันนี้นะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นะครับ
Honda HRV นะคะ
ใช่
อ้าว ใครอยากดูรถอะไรอีก
ถัดมาก็เป็นรถสายเรียก crossover นะครับ ขนาด compact เครื่องแค่ 1,500 ซีซีแต่ว่าสมรรถนะเกินตัวครับ สามารถเดินทางท่องเที่ยวกันได้แบบทั้งครอบครัว เพราะว่าเป็นรถ 3 ตอน 7 ที่นั่งครับคันนี้นะฮะ เป็นตัว Suzuki นะครับ ส่งประกวดเป็นตัว XL7 ครั บ ตัวนี้ปี 2021 รถแค่ 80,000 โลนะครับ คุณสามารถที่จะ เอาน้องไปเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่เพียง 468,000 บาทครับ
468,000 บาทเป็นเจ้าของได้แล้วนะคันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ มาพร้อมจอ Android นะฮะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ จอใหญ่ยักษ์มาเลยขนาด 10 นิ้วเลยนะครับ ถัดมาอ่ะ <laughs> ตัวนี้ช่องแล้วตัวนี้ช่องแล้วเสียใจด้วยอันนี้เนี่ยที่บอกนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยหมาดๆเลยนะฮะเป็นตัวIsuzu Mu X นะครับปี
อืม อือหือ สุมิวเอ็กค่ะ
2015 ตัวท็อปขับ 2 เขานะครับ เป็นตัว 3.0 DDI DA นะครับตัวนี้จะได้กล้องบันทึกหน้านะครับลำโพงเพดานนะฮะ
อื ม อือหือ
มาครบจบทีเดียว แค่นั้นไม่พอจะให้เห็นเลยว่าชุดแต่งมาแบบจัดเต็มมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ สปอยเลอร์มาเนี่ยฮะแม็ก
อืม
20 มาเลยนะครับ
อืม
สวยๆ อย่างนี้มาเลยนะฮะ จัดเต็มนะฮะ แล้วจะให้เห็นว่าดิสเบรก4ล้อนะจ๊ะ
โอ
ลูก้ค้าจัดดิสเบรกหลังมาให้เลยนี่
นี่นะจ๊ะ
นี่ ไม่ต้องไปเพิ่มตังค์
อืม
นี่ ปกติเนี่ยดิสเบรกหน้านะครับ อันนี้ดิสเบรก4ล้อไปเลยฮะ
อืม เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เห็นแล้วเข็ดฟันเลย เห็นแล้วเข็ดฟันเลย
<laughs>
นี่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 นะครับ ตัว ตกแต่งมาครบเรียบร้อยหมดเลยฮะ สวยมากๆ สวยมากๆ ตัวนี้
อืมเพิ่งเข้ามาเลยนะคันนี้นะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
Mu X นะใครสนใจ Mu X อยู่รีบด่วนเลยคันนี้ยังไม่ได้ลงเหมือนกันนะยังไม่ได้ลงโซเชียลมีเดียเลยนะอืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นะครับ ได้สีขาวสวยๆเลย
อืม
ข้างๆ ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ เป็น Mazda CX-5
อ่า
CX-5 ปี 2017 นะฮะ
อืม
ตัวนี้ได้ตัวท็อปสุดของรุ่น
อืม
ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะ เป็น 2.0S นะครับ เครื่องเบนซินนะ ตัวนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาที่แบบเขาเรียกเร้าๆอีกเหมือนกันราคาแค่
อ่า
438,000 บาทแค่นั้นเองอ่ะ
438 438ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนอยู่ 8ใบเทาเท่านั้น
ต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่
คันนี้นะใครสนใจนะคะ Mazda CX-5 นะคะ
ต้อง ครับ ถัดมาคันนี้นะฮะ เป็นตัว มิตซูบิชิส่งประกวดนะฮะเป็นตัว
อืม
Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ปี 2018 ตัวนี้ 2018 2.4 GT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ 2ตัวนี้
อ่า
สามารถที่จะเอาน้องไปเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 678,000 บาทแค่นั้นเองครับ
678นะคะ 678คันนี้ใครสนใจนะปาเจโร่นะคะปาเจโร่นะจ๊ะ
ใช่ 678เลขสวยๆ เลขสวยๆใช่ ใช่ อ้าว ถัดมาครับ คันนี้เป็นตัว Isuzu นะครับ ส่งประกวดสำหรับ Isuzu Mu X อีกคันหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียก
อืม อือหือ
ปี 2019 นะฮะ
ค่ะ
ก็จะได้ตัวแต่งเขาเรียกชุดแต่งเป็นแบบ Piano Black ทั้งคันเลย
อือหือ
ตัวนี้ถ้าชื่อเขานะฮะ ชื่อเขาจะเท่ๆเก๋ๆ ตัวนี้จะเป็นตัว
อืม
3.0 นะครับ DDIDA
Onyx
Dionic ครับ Dionic
คันนี้ The Onyx นะจ๊ะ
ใช่ มันจะมี detail แบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น piano black นะครับ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าลิ้นนะครับ รวมทั้งเนี่ยฮะคิ้วนะครับ คิ้วรอบคันก็จะเป็นตัว piano black หมดเลย
อืม
นะฮะ ตัวนี้สวยมากสวยมากสวยมาก ปี 2019 เป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 748,000 บาทครับ
748,000 บาทนะคะ 748,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ นะครับ อันนี้ข้ามไปก่อน อันนี้ข้ามไปก่อนลูกค้าจองไปแล้ว
<laughs>
ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ฮะ ที่บอกนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาอีกเหมือนกันนะครับ เป็นตัวปาเจโร่สปอร์ต
อ่า อืม
นะครับ ตัวนี้ปี 2015 นะฮะ
อืม
แต่ว่ามันได้ตัวท็อปสุดของรุ่นที่เป็น 4 wheel นะครับเป็นปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
อืม
2.4 GT Premium ฮะ
อืม
ตัวนี้สีเรียกสีออกโทนเทาน้ำตาล สวยมาก ถือเป็นสีพิเศษของรุ่นเขาเลยนะ
อ่า
ตัวนี้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่เพียง 648,000 บาทเท่านั้นเองครับ
648,000 บาทนะ 648,000 บาท
ได้
เดี๋ยวหนูขอ
จ้ะ
ลองลงแล้วขึ้นใหม่สักรอบหนึ่งนะคะ
เอาได้ครับผมได้ครับผมได้ครับผม
โอเคแป๊บนะคะ มันดูไม่ฟีด สวย อ่ะลองดูนะคะหนึ่งสามสอง หนึ่ง
โอเคครับ อ้าว มาต่อเนื่องกันเมื่อกี้ มีเขาเรียกขัดข้องทางเทคนิคนิดนึง อ่ะ ต่อเนื่องกันเมื่อกี้ ตัว มิตซูบิชิ
ปาเจโร่สปอร์ตอ่ะ
ปาเจโร่สปอร์ต จะเห็นเลยฮะ ตัวนี้เป็นแบบอะคริลิกเนี่ย เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์หน้า
อ่า
ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นตัว 2.4 GT Premium
อ่า
4 Wheel Drive นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่แค่
อืม
648,000 บาทเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ
648,000 บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ใช่ปี 2015ปี 2015
12 ใบเทานะ 12 ใบเทาใครสนใจคันไหนพิมพ์เข้ามาได้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆที่บอกนะฮะเมื่อกี้มี
อืม
MU-X สีขาวที่เห็นอยู่นู้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะแล้วนี่ตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเป็นตัว
อืม อืม ใช่ใครหา Honda CR-V
ใช่ CRV เบนซินนะครับ 2.4 EL 4 wheel ตัวท็อปสุดเลย
อืม
นะตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้ปี 2018 รถเพิ่งเข้ามาเอี่ยมๆยังไม่ได้ลงประชาสัมพันธ์เลยเนี่ยวันนี้เนี่ยรถเข้ามาอีก
อ่า
3-4 คันนะฮะ
ใช่
ตัวนี้สามารถเอาน้องไปเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่เพียง 688,000 บาทครับ
688,000 บาทนะ คันนี้นะ
อย่างสวยอย่าง
จะบอกว่า Honda CR-V เนี่ยเรามีทั้งเป็นตัวเบนซินแล้วก็ดีเซลเลย
สวย ใช่
ใครสนใจสามารถบอกได้
ถ้าดีเซลนี่ปี
อืม
2017 ตัวเกียร์กดเลยอันนั้นอยู่แค่
อ่า
678,000 บาท
ใช่แล้วนะ
จ้ะ โอเค
อ้าว ใครอยากดูรถอะไรอืม
นี่เหมือนกันนี่ ไฮไลท์อันนี้เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเป็นตัว Mazda CX-5 นะครับตัวนี้โฉมใหม่แล้วเห็นป่ะ
อ่า อ่า
ตัวนี้ปี 2019 ได้ตัวท็อปสุดนะครับ 2.0 SP
อ่า ใช่
เน้นนะ SP
SP นะคะ SP ได้ลำโพงเป็นลำโพงโบสแล้วด้วย
ใช่ ลำโพง Bose ครับมีซับวูเฟอร์อะไรเรียบร้อยมาแบบว่าเอาง่ายๆฮะยังยกโรงหนังเข้ามาไว้ในรถเลย
อืม
นะครับ
<laughs>
แล้วก็ออปชั่นทุกอย่างมาเต็มที่หมดเลยนี่
อ้าว อืม
เห็นเหมือนเป็นอะคริลิกตัวนี้ก็คือเขามีเซ็นเซอร์หน้า
อ
นะคืรับมี
ม
Adaptive Cruise นะครับมีเซ็นเซอร์กันชนหน้านะครับมีการออกนอกเลนนะฮะ
อืม อืม
มาแบบยานอวกาศอีกแล้ว
อา
นะครับตัวนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 598,000 บาทครับ ใช่
598,000 บาทนะ Mazda CX-5 นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยเหมือนกันนะ
ใช่
ใครสนใจรีบด่วนๆนะจ๊ะ
ถูกต้อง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 
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
อืม
มีรถอะไรอีกนะเข้ามาดูข้างในกันนะ
อืม ใครอยากได้รถสวยดีๆ รีบด่วนๆเลยนะคะ
ได้
ฝากกดหัวใจเคาะจอเคาะใจกันด้วยนะ ฝากเคาะจอเคาะใจกันด้วยนะคะ
นะครับ
อ้าว
เริ่มต้นด้วยตัวนี้ตัดทิ้งไปตัวนี้
ตอนนี้ติดจองแล้วนะ
<laughs> ลูกค้า จ้าลูกค้าจะมารับวันที่ 10โอเค
อืม
เริ่มนะแถวในตัวนี้นะครับปี 2021 ใช่แล้วตัวนี้ได้ตัว
21
S Leather นะครับได้เบาะหนัง
ได้คันนี้ได้เบาะหนัง
ใช่ได้เบาะหนังจากห้างแบบเรียกนะดีไซน์สวยๆไปเลยตัวนี้เป็น
อืม
Mazda 2 นะครับ
อืม
ตัว 1.3 S Leather ปี 2021 คร
ใช่ คันันี้ปี
บ
2021 นะคะ Mazda 2 S Leather
ได้ สีดำนะครับได้สีดำคมเข้มมาอย่างนี้นะฮะน้องสวยมากๆนะฮะไม่หลักหมื่นเหมือนกันตัวนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่
อืม
388,000 บาทเท่านั้นเองครับ
388จ้ะ 388 คันนี้นะ
ใช่ ใช่
388,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยเหมือนเดิมนะ
ดูภาพรวมน้องนะสวยมากสวยมาก
คันนี้ฟรีดาวน์คันนี้จะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7 ใบเทาเนาะ 7 ใบเทาเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ
อ่ะ จ้ะ ต่อมาต่อมาต่อมาไล่มานะครับ
อืม
ตัวนี้ สวยมาก ๆ ได้ 5 ประตูแล้วก็เป็นตัวเขาเรียก minor change เบาะไฟฟ้า แอร์แยก แอร์แยกหมายถึงว่าแอร์แยกอุณหภูมินะครับสองฝั่งนะครับ
อ่า อืม
ตัวนี้เป็น Mazda 3 นะครับ Mazda 3 ปี 2018 เต็ม
อืม
ถามว่าถ้าไม่เต็ม จะเป็นอย่างไรคุณไม่ได้เบาะไฟฟ้า
อืม
ถ้าไม่เต็มคุณยังได้แอร์ไม่แยกอยู่
อ่า
เป็นออโต้ไม่แยก แต่ตัวนี้ปี 2018 เต็ม Minor Change ได้เบาะไฟฟ้าแอร์ดิจิตอลแยกแล้ว
ใช่ใช่แอร์ดิจิตอลออโต้
นะครับตัวนี้
dual zone
ใช่ตัว ถูกต้องแล้วก็นี่ นี่ แม็กนะครับ มาจัดเต็มแบบ hyper มาเลยตัวนี้นะครับ
อืม
คุณสามารถเป็นเจ้าของน้องได้ในราคาแค่เพียง 438,000 บาท มาเอาไปนะครับ สามารถ
438 นะ 438 นะ
ใช่
คันนี้นะ ใครสนใจนะคะ Mazda CX-3 นะ
ใช่ ไม่ใช่มาด้า 3
สิเอ้ย Mazda 3 Mazda 3 นะคะ Mazda 3ใครสนใจนะ
รถเยอะรถเยอะ นะครับ เราได้สีพิเศษนะ สี
สี Soul Red อืม
Soul Red นะครับ สี Soul Red พิเศษ
อืม
ฉ่ำๆ
ใช
อ้าว่คันถัดมาคันถัดมานะครับ ตัวนี้ถือว่ายอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรถขนาด compact บ้านเรานะ เป็นเครื่อง1,500ใครๆต้องรู้จักครับ Honda ส่งประกวด ตัวนี้เป็น
อืม
Honda Jazz ครับ เป็น Jazz EK Jazz EK นะครับเขาเรียกรถในฝันของ น้องๆวัยรุ่นหลาย ๆ ท่านเลยนะฮะตอนนี้สามารถที่จะเอาเขาไปเป็นเจ้าของได้นะฮะ
อืม
เป็นปี 18 1.5S เอาไปเลยสำหรับคันนี้ด้วยราคาแค่ 378,000 บาทครับ
8,000 บาท 378 นะคะ 378,000 บาทนะ
ใช่
Honda Jazz GK นะคะ ปี 2018 นะ 378 เท่านั้น
มาเอาน้องไป มาเอาน้องไป
<laughs>
มาเอาน้องไปนี่กวักมือเรียก
อ้าว
นะครับ ตัวนี้นะฮะ ได้สีเทาเป็น metallic
อ่า
Machine Grey ครับผม
อืม
คันถัดมาครับ คันถัดมาตัวนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ เข้ามาอีกแล้วสำหรับนิสสันจูคที่ใครชอบนะครับ
อืม
ราคาแบบหวานหวานใจนะฮะ
อา
ตั่วนี้ เป็นนิสสันจูคปี 2015นะฮะ
อ่า
ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะ โฉมนี้ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตมากนะครับ
อืม
คุณสามารถเป็นเจ้าของน้องนะ ในราคาแค่เพียง 268,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ
268 นะคะ 268เท่านั้นนะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง รถสวย รถสวย จ้ะ
หนูว่า